เอาไหวไหมคะ <laughs> โอ้ แม่ช่วยไหมอ่ะ <laughs> เก่งมากหนูทำเอง เอ้ยคิดถึงบัสมูลไหมคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปของเราลงไปนะคะ ลูกชิ้น น้องโซเฟียเอาจานที่สองเลยค่ะชามที่สองเลยค่ะดูดิ อร่อยแม่อร่อยชามตักชามที่สองแล้วนะคะ ลุกขึ้นมาคั่วพริกก่อนที่น้องโซเฟียจะตื่นนะคะ เพราะว่าน้องแพ้กลิ่นคั่วพริกเนาะ นี่นะคะ วันนี้เราจะต้มก๋วยเตี๋ยวเอา ก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นนะคะ เนี่ย อันเนี้ย ในถุงเขาจะบอกว่า1ถุงปรุงน้ำซุปได้12ลิตร50ชามเลยนะคะ แต่ว่า เรากินกัน ไม่หลายคนเนาะ จอยก็จะลองเอามาทำแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งคือจอยเอาน้ำแค่6ลิตรนะคะ6ลิตรก็น้ำประมาณนี้เนาะ ก็เขาก็บอกว่าให้ต้มน้ำให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ลงไปละลายนะคะเรามาดูกันว่าน้ำซุปมันจะอร่อยเข้มข้นเหมือนที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่านะคะ อันนี้จะไม่ได้ค่าโฆษณานะคะแต่ว่า มีพี่เขาแนะนำมาว่าอันเนี้ย สะดวกอร่อยแล้วก็ประหยัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ต้องใช้แบบเครื่องเคียงอะไรมากมายที่ลงไปต้มเนาะ เนี่ยถุงเดียวจบค่ะ ก็เลยจะลองเอามาทำเนาะ ครั้งแรกนะเนี่ย <coughs> ครั้งแรกนะคะ ขออภัยนะคะสำลักพริก เนี่ยครั้งแรกนะคะจะเอามาทำ แล้วก็จะต้มใส่กระดูกหมูด้วยนะคะ ใส่กระดูกหมู แล้วก็ ลูกชิ้นก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อตรานี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกชิ้นเนื้อเขาบอกอันนี้เขาก็บอกว่าอร่อยเหมือนกัน เนี่ยก็ จริงๆแล้วจอยก็ บางครั้งจอยทำก๋วยเตี๋ยวกินจอยก็จะทำลูกชิ้นเองนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็รู้อยู่จอยไม่ค่อยมีเวลาลูกค้าเยอะมากจอยก็กลับมาจอยก็เหนื่อยเนาะก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเนี่ยค่ะเอาแบบสะดวกสบายเนาะเรากินกัน 3-4 คน เนี่ยค่ะเผื่อคุณลุงมากินด้วย นะคะ พี่แฟรงก์ก็ยังมากลับก็น้องโซเฟียก็ยังไม่ตื่นแต่จอยก็ลุกขึ้นมาทำก่อน นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปรอชมกันว่าจะเป็นยังไงจะอร่อยไหมนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเห็นไหม น้ำเริ่มเดือดแล้วแล้วเราก็เอา น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปตราฟ้าไทยนี่ค่ะ ลงไปใส่เลยนะคะ จอยจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าจอยทำแค่6 ลิตรเนาะน้ำแค่6 ลิตร แล้วเราก็คนค่ะ คนให้น้ำเข้าๆกันนะคะอันนี้เป็นสูตรน้ำข้นนะคะเขาจะมีสูตร น้ำใสด้วยนะคะ จะมีสูตรน้ำใสด้วย นี่ค่ะดูสีนะ สีเป็นน้ำข้นเลยนะคะ น้ำเข้มข้นอยู่นะคะเข้มข้นมาก เข้มข้นค่ะ แล้วก็เราก็ตามด้วยใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะใส่กระดูกหมูลงไปตุ๋น ให้น้ำเขามีน้ำกระดูกหมูออกมาด้วยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ทำรอบหน้านะคะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นจอยคิดว่าเก็บใส่ตู้เย็นได้อยู่นะคะเพราะว่า เราไม่ได้กินแบบว่าคนเยอะเนาะเราก็ใช้ทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ปิดเทปเอาวันนี้ปิดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็ตอนเราเอา <coughs> กระดูกหมูลงไปมันก็จะมีเศษอะไรขึ้นมาแบบนี้เราก็ตักทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะตักทิ้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยลดไฟแล้วก็ให้เขาตุ๋นไปเรื่อยๆก็จะได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย สะดวกแล้วก็ ประหยัดด้วยนะคะไม่ต้องไปหาซื้อแบบ ว่า เครื่องแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่ให้มันยุ่งยากนะคะ แม่บ้านสมัยนี้ ต้องสะดวกรวดเร็วทันใจ เพราะว่าแม่บ้านสมัยนี้ทำงานนอกบ้านนะคะไม่ได้อยู่บ้านทำกับข้าวให้สามีและลูกกินอย่างเดียวเนาะเราก็ต้องการความสะดวกสบายใช่ไหมคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาตุ๋นไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเรามาจัดจานแล้วกินกันนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะสวยๆค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ จะต้มก๋วยเตี๋ยว ตุ๋นไว้ก่อนนะคะ แต่ตอนเนี้ย จะพาน้องโซเฟียไปเยี่ยมคุณย่าที่สุสานก่อนนะคะ จะไป รดน้ำต้นไม้ให้คุณย่านะคะ ที่เราเคยไปปลูกไว้เนาะ ตั้งแต่เราไปปลูก หลายอาทิตย์มาแล้วเรายังไม่เคยไป แต่ว่าคุณลุงก็ไปรดน้ำให้ประจำ แต่ว่าวันนี้เราจะไป รดน้ำให้คุณย่ากันนะคะ เดี๋ยวกลับมาเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาถึงที่คุณย่าแล้วนะคะ ไปดูซิดอกไม้ที่เราปลูกไว้ตอนหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ สวยอยู่นะคะลูก ดอกไม้ยังสวยอยู่ค่ะ แต่ว่า <laughs> อุ๊ย อันนี้ล้ม อันนี้ล้ม อันนี้อยู่ตรงนี้ ดอกไม้อันนี้ก็ ดอกไม้ยังสวยอยู่ค่ะลูก แต่ว่าแม่ว่าน้ำไม่ต้องลดหรอกมั้ง เพราะว่า หญ้าขึ้นเต็มตรงนี้ อันนี้ก็เดี๋ยว มันอันนี้แหละ เอาออก นะ <laughs> คิดถึงคุณย่าจังเลย สาวนาใด
Trenger vi ikke å vanne blomstene?
Hvis du vil, du kan bare hente vann litt der borte. อันนั้นของอุ้งแกล อันนั้นของอุ้งแกล ไปเอาน้ำมาลดนิดนึงไปลูกปะ ให้น้องโซเฟียไปเอาน้ำมาลด ดอกไม้ให้คุณปู่คุณย่านะคะ เอาไหวไหมคะ <laughs> โอ้ แม่ช่วยไหมอ่ะ <laughs> เก่งมากหนูทำเอง เอามาลดน้ำให้คุณปู่คุณย่าค่ะ โอ้เปียกนะคะระวังเปียกนะคะโอ้ยนี่เดี๋ยวอันนี้ <laughs> สั้นอ่ะลดเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวดอกไม้ตายเพราะว่ามันไอ้นี่แล้วไปลดให้คุณลุงด้วยค่ะ ลดให้คุณลุงด้วยไป โอ้ หญ้าขึ้นเต็มเลย หญ้าตรงนี้ เอาหญ้าออก เนี่ยค่ะเวลาเราว่างๆเราก็มาดูแล ตรงนี้เนาะ เพื่อระลึกถึงท่านนะคะ เพื่อระลึกถึงท่านว่าพวกเราไม่ได้หายไปไหนนะพวกเรายังอยู่ยังรักพวกท่านยังคิดถึงพวกท่านเสมอตลอดเวลานะคะ นี่ เอาหนูไปทิ้งนู่นให้หน่อยค่ะ เอาไปทิ้งนู่นตรงนู้นค่ะ เนี่ยค่ะ พวกเราก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ แต่ช่วงนี้มันไม่มืดเนาะพวกเราก็ไม่ได้มาจุดเทียนนะคะ แต่ช่วงไหนมันมืดๆช่วงหน้าหนาวก็จะมาจุดเทียนให้ท่านนะคะนี่คืออันที่เราจะจุดเทียนให้ท่านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้น้องโซเฟียนะเนี่ยซื้อมาไว้ให้คุณย่ายุงเยอะมากเลยค่ะแถวนี้ เพราะว่ามันใกล้ป่าเนาะ ขับรถมาประมาณ20 นาทีนะคะมาเนี่ย นี่ อาหนูไปแคลมบัสตมูลเดี๋ยวค่อยกลับบ้านกันค่ะ เสานาได หนูแต่แม่เอานั่งลงแล้วก็เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ลูก อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ เอ้ยคิดถึงบัสมูลไหมคะ
Det er en humle bak der.
<laughs> อุ้ยอุ้ย โอเคนะคะไป กลับบ้านกันค่ะ ใส่ผักอันนี้เนาะนิดนึงเนาะ
นิดนึง
นิดนึง พอแล้ว
Ja, det er nok.
หนูเอากระดูกหมูไหมคะ
นิดหน่อย Ja.
โอ้ น้ำซุปกระดูกหมูน่ากินมาก เดี๋ยวก่อนนะคะหากระดูกหมูให้หนูก่อน
Så
ซักก่อนก็ได้ นี่เอาลูกชิ้นกี่ลูกคะ
Mm.
ฟัง
Ja.
พอไหม
Ja.
วันนี้ของน้องโซเฟียนะคะ พอไหมน้ำซุปพอไหมคะ
Litt til.
พอ
Sånn.
แคบหมูก็ทำเองนะคะ เรามาปรุงกันนะคะ ใส่หัวไชเท้า น้ำตาล จะเป็นคนกินหวานนิดนึงนะคะ น้ำตาล พริก ว้าว ใส่เยอะๆเลย น้ำส้มสายชูนิดนึงนะคะ ใครไม่มีน้ำส้มสายชูก็ใส่มะนาวอะไรก็ใส่ไปนะคะ ปรุงตามชอบนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึง นะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปของเราลงไปนะคะ ลูกชิ้น จะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ จะชอบใส่น้ำคลุกคลิก นี่ค่ะ แล้วก็เติมกระเทียมเจียวลงไปนะคะ เติมกระเทียมเจียวลงไปนิดนึงนะคะ สั้น ก๋วยเตี๋ยวของเรา พร้อมทานแล้วนะคะ ผักเครื่องเคียงก็มีอันนี้นะคะ แล้วก็จอยจะกินกับกะปิด้วย แล้วก็ มีแคบหมูด้วยนะคะ นี่ น้องโซเฟียอร่อยไหมคะ ทำ อร่อยมาก น้องโซเฟียก็ไม่ปรุงอะไรนะคะ เพราะว่าน้ำซุปมันอร่อยอยู่แล้วเนาะ มาค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน หนูยิ้มหน่อยค่ะ มาค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยว มาชิมน้ำซุปกันดูนะคะว่า จะอร่อยเหมือนที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะคะ ชามของแม่ พริกแบบว่าน่ากินมาก ชิมก่อน น้ำซุปอร่อยจริง ว้าว กะปิ กินกะปิ โอ้โห กลิ่นกะปิ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ มาค่ะทุกคน อากาศเย็นๆ ซดน้ำร้อนๆ ซดน้ำซุป แคบหมูไหมคะ ใส่แคบหมูด้วย ป๊าป๊ากลับมาถึงบ้านต้องดีใจนะแน่ได้กินก๋วยเตี๋ยว รสชาติน้ำซุปใช้ได้มากค่ะ ทุกคนลองไปหาซื้อมาทำกินนะคะ อร่อยสะดวกแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ อุ๊ย กระเด็นใส่หน้า ต้องลองค่ะ ตราฟ้าไทยนะคะ จอยไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกนะคะ บอกไว้ก่อน ของดีบอกต่อ เหมาะสำหรับ แม่บ้านยุคใหม่ น้ำก๋วยเตี๋ยว ที่เหลือ จอยกะว่าจะไม่ทิ้งนะคะถ้ากินไม่หมดวันนี้หรือพรุ่งนี้ จอยจะ ปล่อยให้เขาเย็นแล้วก็เอาใส่ถุงไว้กินคราวหน้านะคะ อร่อย เสียดายไม่มีโหระพา ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวเนี่ยเรากิน เช้ากลางวันเย็นเลยนะคะเนี่ย ไปรดน้ำต้นไม้ให้คุณปู่คุณย่ากลับมาถึงบ้านก็หิวพอดีนะลูกเนาะ ลูกชิ้นเขาก็อร่อย แบบว่ามีแต่เนื้อไม่ค่อยมีแป้ง เปิดหน้าต่างก่อน น้องโซเฟียเอาจานที่สองเลยค่ะชามที่สองเลยค่ะดูดิ อร่อยแม่อร่อยชามตักชามที่สองแล้วนะคะ
Hvor er pinnene mine?
เอ้าลืม เดี๋ยวเอาน้ำแป๊บนึงค่ะ อ้าว นี่นะคะทุกคน ลองไปซื้อมาลองทำกินนะคะ อร่อยสะดวกประหยัดห่อสีเขียวนี่คือรส น้ำข้นนะคะสีฟ้านี่ก็คือน้ำใสนะคะ ตราฟ้าไทยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่สีเขียวคือน้ำข้นสีฟ้าคือน้ำใสนะคะลองไปหามาลองทำกันดูนะคะ ก็เขาก็จะมีรายละเอียดบอกทุกอย่างเลยนะคะว่าเราต้องทำยังไงเนาะ เนี่ยค่ะก็สำหรับคลิปนี้ จอยกับน้องโซเฟียก็ขอลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า พรุ่งนี้เจอกันที่ทำงานนะคะ น้องโซเฟียจะไปช่วยแม่กันไหมคะพรุ่งนี้ ไปไหม
Vi får se.
น้องโซเฟียบอกดูก่อนค่ะคุณแม่ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ